ครับ ทำอย่างสมเกียรติวันนี้นะครับ เราก็จะมา รีวิววิธีการเปลี่ยนท่อครับ กับ Ford นะครับ Wildtrak 2.0 นะครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในภายใต้ท้องครับว่า มันมีอะไรบ้างครับเดี๋ยว เข้ามาเลยครับ บรรยากาศใต้ท้อง เราไม่ได้ทำอย่างนี้มานานนะครับ ก็นี่ครับดู บรรยากาศใต้ท้องครับ นอนสบายครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะ ดูครับให้ดู ว่าจะเปลี่ยนยังไงครับผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับว่า เขาจะเปลี่ยน ท่อหรือ ทำยังไงนะครับเดี๋ยว จะได้รู้ นะครับวันนี้เนี่ย เป็นครั้งแรกของผมเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ดูนะครับว่าความลำบาก หรือว่ายากง่ายขนาดไหนครับ ชมนะครับ หวังว่าคงจะ ไม่ยากนะครับ กระดึบนะครับกระดึบ กระดึบ สบาย สบาย ครับ ว่าน่าจะถอดไอ้นี่ก่อน นะครับ อะไรวะ นี่ครับคือปัญหาหลักของการที่ ทำท่อนะครับ ก็คือฝุ่นเข้าตาครับ เบอร์ไหนวะ เบอร์14ก็ไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นเบอร์16เบอร์16เดี๋ยวประแจมาเปลี่ยนใหม่ครับ ทรมานเหลือเกิน เดี๋ยวครับเราออกไป เดี๋ยวเราจะออกไป จากตรงนี้ ครับ ครับ ไปหาประแจครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันจะใช้ประแจที่ ต่างกับ รถอื่นทั่วไปนะครับ นี่เบอร์15ครับน่าจะใช้เบอร์15รถอะไรไม่รู้ท่อไอเสียแปลกๆนะครับต่างๆนานา15กับเบอร์17โอ เคครับ ไปหมดใต้ท้อง เดี๋ยวเราก็จะได้ฟังเสียงครับว่า เสียงท่อคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ประโยชน์ของมันน่าจะ ช่วยให้เบาขึ้นนะครับเพราะว่าหม้อพักเดิม มันอาจจะ ใหญ่ไปหน่อยทำให้น้ำหนักรถ เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ นี่เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ เบื้องหลังการทำงาน ของสมเกียรตินะครับ จะมีอุปกรณ์คู่ใจ โอ้ จะได้รู้นะครับว่า เราทำงานแบบไหนนะครับ รถคันนี้ดีอย่างหนึ่งครับที่เจ้าของรถแกยก ขึ้นอีก โอ้โหครับพอดีนะครับใช้เบอร์15นะครับ ดีที่เรามีนะครับเบอร์15โอ้ทรมานเหลือเกิน นี่ใส่เข้าไป ปัญหาที่อยู่ตรงนี้คือฝุ่นเข้าตานะครับ ออกแรงนิดหน่อยครับ ตัวนี้ออกแบบมาใส่ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปทำเองก็ได้นะครับ ถ้ามีอุปกรณ์ อันนี้ก็ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เพราะท่อไอเสียที่สั่งมานะครับ ท่อไอเสียที่สั่งมา ก็ตรงรุ่นพอดีนะครับ นี้เราก็ถอด หม้อพัก นะครับ นี่นะครับ ก็ เอาข้างหลังออกกันนะครับ วิธีการนะครับที่เอาออกง่ายๆครับก็ พ่นสเปรย์หล่อลื่นนะครับเข้าไปที่ลูกยาง ครับแล้วก็ ใช้ไขควงแบนงัดออกนะครับได้ โอเค ออกแล้ว เมื่อย เดี๋ยวเราก็เอานำท่อนี้ออกไปนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า เราจะ ติดตั้งแบบไหนนะครับ โอเค ใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวก็ อันนี้ดูนะครับชัดๆ นี่นะครับ อันนี้ท่อพักก็จะใหญ่โตมโหฬาร ครับจากมุมนี้ก็จะเห็นได้ว่า เราก็ถอดท่อออกมาเรียบร้อยครับ แล้วก็ เหลือใส่พักกลางนะครับ แล้วข้างหลังก็ แขวนเป็นที่เรียบร้อยครับ ง่ายๆนะครับ แทนของเดิมหน้าแป้นตรงนี้ปลายท่อก็ ร้อยนะครับ ไว้ลักษณะที่เดิมนะครับ ตัวนี้จะใส่ง่ายนะครับ แล้ว พักกลาง ดูสิล่ะ เดี๋ยวเอาไปกินก่อน นี่ครับ หลังจากถอดท่อเดิมออกแล้วก็อุปกรณ์ที่เขา ให้มาครับ ซีก เขียวกัด ข้าเขียวอีก แต่นี่คืออาชีพเก่าครับที่เราทำมาแต่ก่อนก็ทำอย่างนี้ครับ ตอนนี้ก็น่าจะทำเหมือนเดิม ไม่จะพูดทำไม นี่ครับก็จะมีใบ เซอร์นะครับจาก HKS นะครับ ผลทดสอบ จาก HKS จำกัดนะครับ นี่ครับ มีใบเซอร์นะครับผลทดสอบทุกอย่างอยู่ในใบนี้ ก็เตรียมมาให้นะครับ ก็จะบอกด้วยนะครับว่าผลทดสอบ สูงสุด นะครับอะไรก็ว่าไปครับเดี๋ยวเรามา จะมาให้ดูอีกทีครับว่าเป็นยังไง นี่เก็บไว้ก่อน สติ๊กเกอร์ครับเก็บไว้ก่อน ก็มีปลากินนะครับ ปลากินเหล็กนะครับ กันความร้อน เราจะมีน็อตแถมมาให้ นี่ครับ ต่อกัดบุตร ก็เตรียมไว้ สำหรับ ท่อของเรา เดี๋ยวผมจะกระดึบไปเอาพักกลางก่อนครับ รอสักครู่ครับ กระดึบ เบาๆเดี๋ยวเป็นรอย นี่ครับ มาแล้ว ดึบตัว ใส่ตรงนี้โอเคปึ๊บ เดี๋ยวเรา นะครับ ตรงนี้ก็พอดีนะครับนั่งได้เพราะว่าผมตัวเล็ก เว้ย อะไรวะ เดี๋ยวเราแขวนก่อนก็ได้นะครับ แขวนไปเลยปั๊บนี่ง่าย แขวนลูกยางเดิมนะครับตรงรุ่นครับ สูงเกือบ นี่นะครับ ง่ายนะครับ เราประเก็นลอง ก็จะมีแหวนสปริงใส่มาให้ด้วยครับ2 4 ตัว นี่ครับ ประเก็นเข้าไป ง่าย สำหรับคุณ ถ้าเสียตังค์นะครับง่ายทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าของรถนะครับว่าจะ ทำหน้าตายังไงครับ โอเค สวม เข้ารู ระวังอย่างเดียวคือฝุ่นครับฝุ่นนะครับฝุ่นเข้าตานะครับ เป็นอันตรายที่สุด ลืมใส่แหวนเลย ใส่ไปก่อน เดี๋ยวร้อยน็อตไปก่อนนะครับเดี๋ยวแหวนสปริงใส่ตามหลัง โอเคปึ๊บปั๊บนี่เอา นี่ ให้มาครบเปล่าวะ โอเคครับ อันนี้น่าจะเบอร์17นะครับ นี่ครับมุมนี้ครับจะเห็นได้ชัด ใหญ่ๆครับ อันนี้คือ ที่เราจะใส่เข้าไปใหม่นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปใส่ทีละท่อน นี่ครับสภาพภายใน การทำงานในช่องแคบนะครับ ช่องแคบมะละกา โอเคครับเรียบร้อยเป็นการทดสอบ จะได้ครับผ่าน เมื่อย เสร็จเรียบร้อยนะครับการติดตั้งท่อ HKS นะครับ จะไปลองดูว่า เสียงจะเป็นยังไงครับโอเค นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเก็บเครื่องมือก่อน โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงเขาจะ โหดขนาดไหนครับ เป็นไงครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงไม่ ดังมากครับ แล้วก็ได้ความนุ่ม นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง ขับดูครับว่า เป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนท่อเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเป็นการทดสอบนะครับ ไปกันเลยว่าเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ 2.0 นะครับ เปลี่ยนท่อ HKS แล้วจะ การขับขี่เป็นยังไงนะครับ จะออกตัวได้ดี หรือว่า ตอบสนอง อัตราเร่งได้ดีขึ้นขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ พระเอกของเรานะครับ นี่นะครับ กล่องอะตอม P1 นะครับ อะตอม P1 เร่งเบาขับสนุกให้ความประหยัดน้ำมัน ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ พ่วงกล่องอะตอม P1 นะครับ กับท่อ HKS นะครับ ไปดูกันครับว่าการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ รัดเข็มขัดก่อน ร้านเรานะครับก็รับปรึกษาเรื่อง อุปกรณ์แต่งรถนะครับ ใครสนใจอะไรยังไงปรับโช้คหรือว่าช่วงล่างนะครับ ทุกวันนี้ก็มีสำเร็จรูปนะครับ มาก็ตรงรุ่นใส่ได้เลย เดี๋ยวเราจะไปทดลองกันนะครับถอยหลัง ดีครับแค่นี้ไปเกียร์ออโต้ครับได้มือถือกล้องได้สบายครับ แล้วก็รุ่น Wildtrak รุ่นนี้ จอถอยหลังนะครับ ก็กว้างดูชัดเจนดีนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ให้ความนุ่มนวล ตอนที่เราเลี้ยวนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับ เดินยาวๆดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงแล้วก็การออกตัวนะครับ การออกตัว จะ smooth หรือว่าแรงม้าเพิ่มหรือพุ่งขนาดไหนก็ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ โอเคเลยนะครับเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ เสียงก็ ไม่ดังนะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเสียงไม่ดังเข้าห้องโดยสารนะครับ ท่อ HK ตัวนี้ ถือว่า เงียบนะครับ ถ้าท่อแต่งบางรุ่น ก็จะ ถ้าเป็นท่อโล่งนะครับเขาก็จะมีเสียงเข้าห้องโดยสารบ้างนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าเงียบนะครับ เทียบกับท่อเดิมได้เลยนะครับแต่การออกตัวตะกี้ก็ พุ่งดีนะครับ ให้แรงม้าน่าจะเพิ่มแรงม้าได้ เดี๋ยวเรามีโอกาสก็จะไปทดสอบบนไดโน่ให้ดูนะครับคันนี้ ก็ถือว่าจัดเต็มนะครับในระดับหนึ่ง ของรถคันนี้คือรถพี่ไก่นะครับไก่กระจกอลูมิเนียมครับ ก็ ผมได้รับมอบหมายให้ดูแลนะครับ แล้วก็ แต่งนะครับ หาอุปกรณ์แต่งให้นะครับ โอ้วิ่งดีนะครับวิ่งดีมากเลย อัตราการเปลี่ยนเกียร์นะครับถือว่าไวขึ้น แล้วก็ smooth ขึ้นนะครับ เดินดีครับเดินดีนะครับ เพราะท่อโล่งขึ้นเทอร์โบทำงาน ได้มากขึ้นนะครับรถก็จะมีแรงม้ามากขึ้น โอเคครับก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผ่านเลย ใครสนใจก็ ปรึกษาทางเราได้นะครับ สมเกียรตินะครับช่อง ทำอย่างสมเกียรติลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันเราจะตัดต่อคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการแต่งรถคันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ